ครับครับแป๊บนึง กำลังโอนกำลังโอนแป๊บนึงเฮ้ย มือถือกู เฮ้ยจอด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 
มันน่าจะวิ่งตามมาไม่ทันแล้วแหละ เฮ้ย รูปแฟนฉันมาอยู่ในมือถือมันได้ไงอะ
ลงมาแล้วเว้ยเอามือถือกูคืนมานะโอ้ย
รออยู่นี่นะ
กลางวันแสกๆมึงยังกล้าขโมยมือถือกูอีกนะ อย่าเข้ามานะเว้ยอย่าเข้ามานะ เฮ้ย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 อย่าเข้ามานะเว้ย เฮ้ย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 ยอมแล้วผมยอมแล้วคุณอยากได้อะไรอะเอาไปให้หมดเลยครับ
เฮ้ย ปาก นี่ รูปแฟนกู มาอยู่ในมือถือมึงได้ไง
แฟนคุณอะไรกันนี่เมียผมนะชื่อมะนาว
อะไรนะ มึงดูนี่
เฮ้ย เป็นไปได้ไงอะ
ก็มันเป็นไปแล้วเนี่ย กูว่านะ มึงไปหย่ากับมะนาวซะ
เอ้า แล้วทำไมผมต้องหย่ามะนาวเขารักผมนะ
มะนาวเขารักกูเว้ย
อ๋อเหรอผมว่าคุณอะน่าจะคิดไปเองมากกว่ามั้ง
กูไม่ได้คิดไปเอง
คุณคิดไปเอง
กูไม่ได้คิดไปเอง
คิดไปเอง
เฮ้ย งั้นเอางี้ เดี๋ยวกูโทรหามะนาวเลยถามให้มันรู้เรื่องว่ามะนาวรักใครมากกว่ากัน
เอาดิเชิญ
ฮัลโหลที่รัก หนูจำได้ไหมที่พี่เคยบอกว่าพี่จะพาหนูออกปล้นนะ ใช่ คืนนี้เราจะออกปล้นกัน พี่ได้ที่แล้ว เจอกัน
เฮ้ยเดี๋ยวนะ แล้วนี่คุณจะไปปล้นที่ไหนอะ
บ้านมึงไง
ฮะ เฮ้ยเดี๋ยวดิคุณ
อ้าย อ้าย อ้ายโอ๊ยอึดอัดมากเลย แล้วพี่นัดหนูตอนกลางคืนไม่ใช่เหรอ แล้วนี่ทำไมมาตอนกลางวันมันร้อน
พี่ใจร้อนนะ
<laughs> แล้วนี่ทำไมพี่ถึงเลือกบ้านหลังนี้ล่ะคะ
ก็ พี่ไปสืบมาแล้วไงว่าแถวนี้คนรวยอยู่เยอะมะนาวเรารวยแน่
เอ้ยเอ้ยร้อนจังเลย
นี่ เป็นไรเนี่ยโอเคปะเนี่ย
ก็ โอเคนี่คะหนูแค่ตื่นเต้นนิดหน่อยอะค่ะนี่เป็นครั้งแรกของหนูหนูไม่เคยทำแบบนี้เลย
เฮ้ย เดี๋ยวอีกแป๊บนึงก็หายแล้วไม่ต้องตื่นเต้น นี่ จะเอาห้องไหนก่อนดีอะห้องเพียบเลย
เออห้องนี้ดีกว่าค่ะห้องนี้เลย
เฮ้ยมะนาว หนูดูดิ ลายเสื้อพวกนี้เหมือนกับเสื้อที่หนูซื้อให้พี่แล้วมันหายไปเลยอะ บังเอิญไปปะ
<laughs> ใช่ค่ะ บังเอิญมากเลย
อืมมีรสนิยม เออนี่หนูว่าไอ้เจ้าของบ้านจะเอาตู้เซฟไปไหน
<laughs> น่าจะ อยู่ในตู้เสื้อผ้ามั้งคะ
ก็พี่ก็เปิดอยู่ไม่เห็นมีเลย
น่าจะตู้นู้นค่ะ
ตู้นี้ เฮ้ย มีจริงด้วยอ่ะนี่หนูรู้ได้ไงเนี่ย
อ๋อหนูแค่เดาเฉยๆนะคะ
แหมที่รักของพี่นี่ฉลาดเหมือนกันนะเนี่ย เฮ้ยที่รัก มันเปิดไม่ได้อ่ะ เหมือนว่าต้องใช้กุญแจด้วย หนูว่ามันจะมีกุญแจอยู่ตรงไหนอะ
ใต้หมอน เอ่อ น่าจะอยู่ใต้หมอนมั้งคะ
เฮ้ย จริงด้วย
โอ้เป็นไงล่ะหนูเดาเก่งใช่ไหมล่ะคะ
โอ้โหมะนาว หุ้ยเงินเป็นฟ่อนเลยอะ สร้อยเพชร เฮ้ย อุ้ยมะนาว มีแหวนเพชรด้วยอะ แต่มัน เหมือนแหวนเพชรวงตระกูลอะไรก็ไม่รู้อะอันนี้ พี่ไม่เอาไปแล้วกันเนาะ
พี่แพทจะบ้าไปแล้วหรือไงพี่ไม่ต้องสนใจหรอกว่ามันเป็นของใครพี่ก็เอามาเลยของดีขนาดนี้
จะเอาไปทำไม
เฮ้ยเจ้าของบ้านเขาน่าจะมาแล้วอะ
ฮะ
พี่รีบไปซ่อนก่อนเร็วไป
ซ่อนไหนแล้ว
ข้างเตียงไปข้างเตียง
เออ
ที่รักพี่กลับมาแล้วครับ เฮ้ย ทำไมกรอบรูปมันคว่ำวะ เฮ้ย ตกใจหมดเลย
หนูเองค่ะ หนูเป็นคนคว่ำเอง เฮ้ย พี่ไฟ มานี่ พี่ไฟ เหมือนว่ามีโจรอยู่ในบ้านของเรา
อะไรนะ แล้วเราควรทำไงอะ
เงียบๆก่อน พี่ก็โทรหาตำรวจสิ แล้วเดี๋ยวเราก็ยืนดักทางมันตรงนี้แหละ
โอเคแป๊บนะ เดี๋ยวพี่โทรแจ้งตำรวจก่อนแป๊บนึง นายออกมาได้แล้ว
เนี่ย พี่โทรหาใครอะ
ก็โทรหาพี่ไง
เฮ้ย นี่นี่มันเรื่องอะไรกันเนี่ย
พี่ว่าเรื่องนี้หนูน่าจะตอบได้ดีที่สุดนะ
ตอนเนี้ย ผู้พี่เห็นท่าแท้ของหนูหมดแล้วนะ แล้ววันเนี้ย หนูก็ช่วยพี่ขโมยของในห้องสามีตัวเองด้วย
ส่วนที่พี่เห็น ก็คือหนูพยายามโทรแจ้งตำรวจเพื่อมาจับแฟนตัวเอง หนูทำแบบนี้ได้ไงอะมะนาว หนูเคยรักพวกพี่จริงๆปะ
หนูรักพวกพี่สองคนจริงๆนะคะ
พี่ไม่อยากฟังอะไรทั้งนั้นละ ออกจากบ้านพี่ไปได้แล้วไป
ลาก่อนนะ ที่รัก
ว่าแต่นายอยากกินขนมไหมอะ